สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเดิมกับผมอาคมคาวตอง วันนี้โอกาสดีของทางทีมงานคาวตองนำโดยคุณหมออุดมรินคำผู้ผลิตและผู้วิจัยสมุนไพรคาวตอง ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นสมุนไพรที่ตอบโจทย์ได้จริงนะครับ ดื่มจริง รับประทานจริง เห็นผลจริงได้ผลจริงนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพร ระดับชาวบ้านนะครับ ราคาแบบคนรากหญ้า และหลายๆท่านก็ทึ่งนะครับที่ได้ทดลองดื่มและกินทานสมุนไพรคาวตองนะครับ วันนี้ทีมงานคาวตองเดินทางมาที่จังหวัดตรังนะครับ ที่อำเภอห้วยยอด วันนี้ก่อนอื่นที่เราจะไปพบกับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องนะประสบการณ์จริงในการดื่มสมุนไพรคาวตอง แล้วเห็นผลยังไงให้กับคุณผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไปพบกับคุณอุดมคุณหมออุดมรินคำนะครับ ผู้ผลิตและวิจัยสมุนไพรคาวตองก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมอุดม รินคำนะครับ ก็เป็นผู้ที่ได้พัฒนาวิจัยสมุนไพรคาวตองทั้งชนิดน้ำแล้วก็ชนิดเม็ด เป็นแคปซูลเป็นยาแผนโบราณในปัจจุบันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสออกพื้นที่มาเก็บข้อมูลในการทำวิจัยต่อยอด หลังจากที่ทางคุณอาคมได้สอบถามผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว ผมก็จะได้ขอโอกาสท้ายบทสัมภาษณ์อธิบายขยายความเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้นำเอาความรู้ที่ได้บอกไปไปประยุกต์ใช้เพื่อดูแลสุขภาพของท่านต่อไปครับ
ครับผมนี่คือคุณหมออุดมรินคำผู้ผลิตและวิจัยสมุนไพรคาวตอง ผู้ที่เป็นเภสัชกรที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ที่จะผลิตและวิจัยยาสมุนไพรที่มีคุณภาพและก่อเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ วันนี้เรามาที่อำเภอห้วยยอดนะครับ มาพบกับคุณป้าท่านหนึ่ง ซึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณป้ากันว่าคุณป้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพในเรื่องไหนกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณป้าชื่ออะไรครับ
เสริมสุขหน่อยแก้วค่ะ
เสริมสุขน้อยแก้วนะครับ ป้าอายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะครับป้าพูดดังนิดหนึ่งนะครับ
อ่าค่ะ
ห้าสิบเจ็ดนะครับ อยู่บ้านเลขที่ครับ
หนึ่งแปดหนึ่งเทศบาลห้าค่ะ
ตำบล
ห้วยยอด
อำเภอ
ห้วยยอด
จังหวัด
ตรัง
จังหวัดตรังนะครับ คุณป้ามีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรครับ
เจ็บคอว่ายกขึ้นไม่รอดเดินก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ยกขึ้นอาบน้ำก็ไม่ได้
ครับ
ก็เลยตัดสินใจก็บอกว่ามากินยานี้
ที่ว่าเจ็บเข่าลุกขึ้นไม่ได้เดินไม่ได้
ค่ะ
คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างนั้น
ค่ะ
ป้าเป็นมาตอนอายุเท่าไหร่ครับอาการนี้
ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสองได้แหละนะ
อายุห้าสิบสอง แต่ตอนนี้ป้าอายุห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดเป็นมาห้าปีแล้ว
เป็นมาห้าปี อาการปวดเข่ามันเป็นยังไงครับ เข่าดังไหม
เจ็บ ดังพุกปักพุกปักปืดปาดปืดปาด
ดังครกครักครกครัก อืม
ยืดก็ไม่ได้ยืนตรงก็ไม่ได้เจ็บ
ครับ ลุกขึ้นยืนได้ไหม
ไม่ได้ต้องกำทางไม้กาย
อืม
มากำ
แต่แต่แต่ก่อนหน้าที่มันที่มันจะเป็นปวดเข่าเนี่ยอาการมันมีมีบอกเหตุมาก่อนไหมว่ามัน มันเคล็ดก่อนเมื่อยก่อนอะไรก่อนไหมหรือว่ายังไง
มันก็เจ็บซ้อนขึ้นมาก่อนเจ็บตีซ้อนนะเจ็บขึ้นมาขึ้นมา
อื ม
จนมาถึงหัวเขา
ครับครับ เจ็บทางส้นเท้าขึ้นมาก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่า เมื่อก่อนหน้านั้นนะอ่าตอนตอนปีปีที่มันเริ่มเริ่มปวดขึ้นมาเนี่ย ปีห้าเราอายุห้าสิบสองนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้าห้าสิบสองเนี่ย ตอนนั้นป้า ทำงานอยู่หรือว่าอยู่บ้านเฉยๆครับ
ใกล้กองใกล้กองค่ะ
ขายของอยู่ที่ไหนครับ
ใกล้กองอยู่ในกลางลานวรพงษ์นี่
อ๋อ
นั่งเล่นถึง
ครับ อ่า อย่างป้าเสริมสุขนี่คนแถวนี้เขาเรียกว่าป้าอะไร
ปลาชุปลาปลาชุก
ป้าสุขอ่าเรียกว่าป้าสุขเฉยๆนะครับ
เออ เออค่ะ
จะจะจะได้จำกันได้ง่ายนะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อขายของอยู่ แต่ว่าอาการเริ่มแรกเนี่ยมันปวดที่ส้นเท้ามาก่อน
อ่า ลาลายกขึ้นไม่โดดก็เลยปิดกิจการ
อืม
ใกล้จะล่างขวดตรงนั้นลูกกาไปยิบเอง ใกล้กาติ่งขวดตรงนั้นลูกกาไปยิบเองไม่ไม่โดดยกขึ้นไม่ได้
ทำไมเดินไม่รอด นั่งอยู่กับที่
นางกับมายินกับตีซึ่งกันลูกกาว่าเมกานี่ไม่ไหวเลยกันใกล้ไม่โดดปิดแล้ววะ
เออ
ฉันก็เลยบอกลูกว่าไอ้แม่ใจเดินขี้ตากับแม่ไม่ใกล้เลยก็ไม่ไหวเร็ว ลูกว่ายุดก็ยุด
อ๋อ พอพอตอนนั้นมันปวดส้นเท้าขึ้นมาแล้วเนี่ยเข่าดังด้วยไหมตอนนั้น
อืม ดังปุบปักปลอกปักปลอกปัก
อืม
โอ้ทรมานมากเลย
แล้วป้าไปหาหมอไหมช่วงนั้น
ฮ่า
ที่ไหนครับ
ฮ่าเมื่อวานนี้แกบอกว่าฉีดยาเก้าหัวเขาฉันก็เลยไม่ฉีด
แต่ไม่ได้ฉีดใช่ไหม
ไม่ฉีดไม่ฉีด
อื ม
ฉันก็เลยอยู่แบบนั้นนะเจ็บเจ็บตุนตุนแบบนั้นเลย
แล้วแล้วแล้วทานยาอะไรครับ แค่ปวด
แกปวด
อย่างเดียว
อย่างเดียว
เป็นมาจนถึงปีห้าเจ็ดลุกไม่ได้
ห้าเจ็ดห้าห้าหก
เออ
ห้าหกนี่ก็เต็มตีเลยเดี๋ยวพอมาห้าเจ็ดเนี่ยอย่างจัวนะ
คือคือลุกไม่ได้เนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ได้
เข้าห้องน้ำมาครับ
เอาห้องน้ำตรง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 นู้นแล้วจ่ายไม้คำที่ก็คำไป นู่น
เออ
ที่บ้านไปได้ได้เลย
ครับ แล้วแล้วที่ป้าเล่าผมฟังเมื่อกี้ว่าเรื่องเยี่ยวด้วยเรื่องปัสสาวะด้วย
โอ้ยเหี่ยวกันแม่เข้ามา เล็กๆกันนะไม่กินยาเลียน เหี่ยวมาก เหี่ยวเป็นตุง
มากเป็นทุ่งเป็นกะละมัง
เอาไหนโอ้ใช่
อ่า
ถังเป็นถังเป็นถังเออเป็นถังเออไม่ใช่กระมังเออเป็นถังเออ
เป็นถังเป็นถังเออไม่ใช่กะละมังเป็นถัง เออเป็นทุงเลย
เออ
ก็คือ
บ้านเราก็เรียกตุง
อื
ในในช่วงระยะเวลาเดียวกัน
ค่ะ
คือปวดเข่าด้วยปัสสาวะมากด้วย
มากด้วยเออใช่
นะครับ
ใช่
แล้วมันยังไงฮะช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
ไม่ได้ ฉันก็เลยตัดสินใจฉันกวางเอฟเอ็มนะ
ครับ
ว่าก็ว่าคาวตองเรียนดี
อืม
คาวตองนั่นว่า
ครับ
ก็ว่ากินที่มาที่ที่ฉันนอนกว้างทุกวันทุกวันฉันว่า
เออ
ก็เลยบอกเพื่อนนั้น ป่าท่าบ้านเราเดี๋ยวว่าแกเออไปเจอกลัวทุกเพื่อรอดตาย
ครับ
ฉันว่าไปนั่นเลยนะ
<laughs> ก็คือได้ฟังรายการอยู่นะครับแล้วอ่าในในช่วงที่ได้ติดตามรายการเนี่ยอาการของคุณป้าเนี่ยมันหนักขนาดไหนครับ
เออ นักกันนักกล้านหัวปนันนะกล้านเลย
ครับ
คลาน
ตดนี่บ่นานกล้านเหมือนไม่ได้มาละบ้านเรากล้านเหมือนมาฉันว่ายกขึ้นนักที่ไหมโอ้ยจ่ายปืนตีต้องรายได้จะเวียนเลย
เออ
ก็คือไม่รดก็น้ำนักกะมัด
เออ ครับ
จึงเองนะบอกกินข้าวตรงนี้เลย
เออ
พุ่งเลยก็เองเม็ดเลยหยิบ
แห้งหมด
โอ้
เลือดโลลงไป
ร้อยสิบร้อยกว่า
จึงเรียนเลย ร้อยสิบแปดเหลือเก้าสิบสอง
โอ
จากจากร้อย
หม้อยังตกใจเลยนะ
อ่าฮะ
ร้อยสิบแปดเหลือ
เหลือเก้าสิบสอง
สิบสองเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองอันนี้คือหน้าพุงอะไรลดหมดเลย
โอ้ยเมื่อก่อนเสื้อตัวนี้อยู่วันนี้เลยเหมือนท้องเลย
โอ้โอ
มากกว่าน้องคนนี้อีกเลย
้ โอ
แต่อยากกิน้มากนะ
น้ำหนักก็ลดลงมานะครับมันก็เลยทำให้อาการของคุณป้าดีขึ้นเยอะนะครับทั้งการรับน้ำหนักของเท้าของ
อ่า ดีขึ้นอ่า
อืมครับผม
ขาด้วย แต่ช่วงที่ปวดอยู่เดินไม่ได้นะครับเข้าห้องน้ำไม่ได้นะแถมยังปัสสาวะเป็นเป็นเป็นทางๆแต่ละวัน นะครับแล้วเห็นคุณป้า
เป็นตังเป็นตังแล้วอย่าตังเป็นตังมันตังไม่รู้ความภาษาไทย
เออ เป็นเป็นเป็นถังเป็นถัง
เออ
อืม
นะแล้วที่เมื่อกี้ที่ป้าก่อนจะ เข้ารายการนะก็ได้นั่งคุยกับคุณป้านะครับว่า คุณป้าเคยไปเฝ้าลูกสาวที่คลอดโรงพยาบาล
อ่าภูเก็ต
นะภูเก็ต แต่ว่าตัวเองก็ต้องทนทุกข์ทรมาน กับอาการเจ็บปวดอยู่นะครับแต่ว่าก็
พ่อแต่ยาแก้ปวดไปยาบ้าน น้องก็ยาจ้องให้ปลาจ้องมาที่ลูกปลาเจ็บหรือไม่รอดเลย
ครับ
มันก็มาให้พอเดินรถเอาไปแล้วก็เอามาไม่ได้แก้มามา ข้าวก็ไม่ถือให้ก็ไม่ได้กินเดินไม่รอด
ไปไม่รอดเดินไม่รอด
อาวันอยู่แต่ในห้องนั้นคิดว่าไม่ได้ไปเลยล้านข้างหลังลูกไม่รอด
ครับ
ทรมานฉันร้องทุกคืนเลยฉันบอกฉันร้อง
อืมอืม ครับ
ร้องฉันเจ็บใจนะฉันว่าเนี่ยแม่ตายก็ไม่ตายคนคนนะทรมานปันนี้นะ
ครับ อืม
ซึ่งหลังที่เสียใจไหนว่าจะทำนู่นทำนี่มันก็ไม่ในกดใจนะมันจะว่าเหมือนว่าเลย
ครับ อืม
ใจเด็กเราเลย
เออ
ว่าจะทำให้รอดทำเพื่อแกตายอย่างนี้
ครับ
แก่นใจฉันว่าเรานึกถึงว่าไปโดดน้ำตายแล้วจนรู้ไหมเราแก่น
คือคือ โอ
โอ้ย
ใจนั้น
้
ทรมานขนาด
อืม
อืมทรมานถึงขนาดว่า
อืม
แม่ไม่ไปเจอยามากินได้ตายอยากกินได้ยาทรมานไปโดดน้ำไม่ตายนี่
อืม
บอกลั่นว่า
คือคือท้อแท้เหนื่อยหน่ายสิ้นหวัง
ต่อแต่บอกใจ
นะครับ
ไปไหนก็ไปไม่ได้นะลูก
จะช่วยเหลือตัวเองก็ช่วยเหลือไม่ได้
ตัวเองไม่ได้ เหมือนกินได้กินได้จะเผื่อตักมาให้กินได้นะแต่ไปทำเองไหมเออทรมานที่ใจ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนแม่คนลืมสักสามวันก็ไม่ได้กินอะไรนะ
ตักล้านไปแล้วเลย ก็กล้านอันนี้ก็จนว่านะกล้านนะเว้ยไม่ใจเดินได้กล้าน
เออ ครับ
ไม่ใจแรงฮอกอ่ะบอกฉันนับมือมาฉันไม่ฮอก
คือ เอออ่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้สิ้นหวังคิดจะโดดน้ำตายอยากตายแล้วเคยคิดไหมว่าจะมีสมุนไพรดีๆอย่างนี้
อ่า อยากตายเหรอ ไม่ฉันไม่เคยคิดแต่จะมานอนกว้างอันนั้นฉันว่าเออนอนเล่ล้านนะก็เออเอาล้านมาเลี้ยงเลยนะวันแรกไม่รู้ก็อาบน้ำกัดตดไปจนว่านะตดไปไปปักตุเล็กเลยกองบักบาน
ครับ ครับ
ตดมาเปิดปอกน้ำไปก็ตดกลับไปถึงล้านมันจะมีปลีเด็กหนังใช่ไหมใช่เด็กกันที่รุ่นล้านอะไรที่เราก็ตดตามล้านเลย
อ่าครับ โอ้
ตดถึงขนาดนั้นคิดได้ใหญ่เออทำไมไม่ได้งอกอ่ะบอก
คือคือเอ่อทดเลี้ยงหลาน
เราตดเลี้ยงล้าน
อ๋อก็ต้องทน
ไปตามคนกลางบ้านได้เลยว่าต้องตน
ก็ต้องทน อืม
ฉันหมดหวังอ่ะฉันว่าเนี่ยฉันเสียใจถ้าไปใจได้ว่าถือกับข้าวมันไม่ตกใจก็ต้องกิน
ครับ
ถ้าทำกับข้าวมันก็ไปหลังบ้านแล้วก็ยุ่งยุ่งกองมาเลยยุ่งงองคว้าคว้าบ้านไปยุ่งไปยุ่งไปมามาตัวนึง
อ่าอ่า ครับครับ
ยุ่งก้องก็
อ่า
รุ่นรุ่นจนมาบ้านไล่มันแล้วบ้านวะไปครุงครุงครุงไปจนว่าเดินไม่โดด
<laughs> อ่า
ไปทำกับข้าว
ครับ
เว้นก็ไม่ได้นี่ทำไม่โดดอย่างต้องจำใจไม่ซื้อแกงกินมันหลักกินไม่ได้
ครับ
เอารุ่นกลับมาลาเลยซึ่งทีหลังอ่ะพอว่าน้องเจ้ามาถึงเห็นนะน้องเจ้าว่าไปอดแปลว่าน้องล้านบาททำหม้อเป็นหม้อนะไม่
อืม ครับ
มันก็เลยไปอ้อยที่ข้างหมายอันนึง
เออเออ
พอได้กล้องกล้องไม่ต้องรุ่น
ครับ
นัวอย่างอยู่เลยนู้นว่านี่จัดกลางบ้านเร็ว
อ๋อไม่ไม่ใช้แล้ว
อีป้าคืนก็แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วจะคืนแล้ว
เพื่อว่าวคือแล้วไม่เหลือขึ้นไปรักนะตายแล้ว
เออ ทีนี้หลังจาก
รอดตายจนว่ารอดตาย ลองเลยจะกลัวใจแกเพื่อรอดตายบอกไหนว่าเราไปใจแกเราอยากคนบ้านบ้านแล้วก็เดี๋ยวแกไปใจแกทุกไปเถอะเราจะกลัวเพื่อเรารอดตาย
ครับ ครับ หลังจากที่ป้าได้ฟังรายการ
อ่า
อ่าของข่าวตองติดตาม
จนยึดก่อนถ้าไม่ได้เลยร้านก็ไม่ได้กว้างผมไม่ได้ไปอยู่บ้านใกล้โค้งอ่ะอ่า
อ๋อ อ่าก็แสดงว่า
ยังมีบุญ
ยังมีบุญ
อ่า
ได้มานั่งแลหลานเลยมีเวลาได้ฟัง
แน่นอนกว้างเอฟเอ็ม
แต่ว่าเห็นว่าฟังตอนแรกเราไม่เชื่อนึกว่าเป็นหน้าม้า
อ่าก็แกนั่นแกเล่นแกเล่นทุกวันนะพอเด็กคนจังหวัดนั้นเดี๋ยวคนจังหวัดนี้ใช่ไหม
เออ
ท่านว่าเออหลงเลยตะกวดได้แกนะเผื่อเพื่อรถตายอ่ะบอกลงเลยตะกวด
เออ แล้วแล้วแล้วตอนแรกป้าป้าก็ยังไม่เชื่อนึกว่าเป็นหน้าม้า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่แต่ที่มาเชื่อเพราะอะไร
แต่มาเชื่อคนอิสลามมันเนี่ยแกบอกว่าบ้านแกอยู่เออแกว่าบ้านแกอยู่ข้างต้นปาล์มไปหาแกได้เลยก็ไม่เชื่อนะแกอยู่ถึงงานถึงงานไปตามแกได้เลยท่านเชื่อแล้วก็ปนั้นนะคนอิสลามก็ไม่ยอม
ที่ที่ว่าเกาะลันตา อ่า ครับครับ ครับ ใช่
จุดนั้นจะไหมอ่ะ
ก็เลย ก็เลยมาซื้อกิน
ไอ้ไหนว่ามาเจอ ตอนแรกเลยนี้มันมีค่ายจะไม่นะเจอน้อยไอ้แก
ครับ
ไม่รู้ว่านี่ก็ประกาศไหนว่าทุกทุกกว้างแรกก็ประกาศไหนว่าซึ่งก็บอกว่าเนี่ยแต่ว่าหยอดมีแล้วนะตัวนี้
เอ่อเทศบาลซอย ความทนทุกข์ทรมานด้วยสมุนไพรคาวตองนัมเบอร์วันนะครับทางทีมงานก็ขอให้ป้าสุขมีสุขภาพใจกายสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับอยู่คู่ลูกคู่หลานไปนานๆครับสวัสดีครับ